คุณผู้ชมท่านจะได้พบกับสามนักร้อง แห่งบ้านหนองเสือ ณ บัดนี้ มาสิฟ้าฟังลำพี่น้องมาฟัง โอ้ยเอาลองเถอะเนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีกับท่านผู้สาวเอ้ยท่านผู้ชมสามท่านนะจ๊ะ
เออ
อันนี้ชื่อโอเคครับชมพู่เสือ
ออโต้ครับ
วันนี้เราก็จะมาร้องเพลง
โอ้ยภาษาต่างดาวอาจจะเป็นกันจะฟังไม่รู้เรื่อง
เราก็จะมาร้องเพลง
อืม
ร้องเพลง
เอาขึ้นมาลองไว้เลย
เพลง
ตะวัน
ใช่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมรับฟังรับชมด้วยนะคะ ตุ้ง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 สามเลยแล้วก็ได้ทำเลยแล้วก็ได้ทำเลยแล้วก็ได้เต่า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 
โอ้ยขึ้นมาลอง
ส่งยัง
แบดแบดยังบอยเธอไม่คิดกับผู้ชายแบดบอยตกยังแบดแบดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอมาดูแบดบอย